inthaiblog รีวิวหนังสือวันนี้นะคะ หนังสือชื่อว่า The Disruptor อนาคตมีแค่สองทางคุณจะเปลี่ยนหรือรอให้โลกเปลี่ยนคุณ เขียนโดยคุณรวิศ หาญอุตสาหะ ซี อี โอ บริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัด ผู้ซึ่งยกระดับแป้งหอมศรีจันทร์ให้ดูอินเตอร์ขึ้นนะคะ เราลองมาฟังแนวความคิดกันดูนะคะ เพราะว่าคุณรวิศเนี่ยเป็นไอดอลของหลายๆท่านเหมือนกัน ซึ่งเป็นคนไทยนะคะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงคุณมีทัศนคติการเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่กันบ้างไหมคะ หากการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ด้วยกันสองวิธีคือว่าอันแรกนะคะ เราตัดสินใจเปลี่ยนมันเองนะคะ การที่สองคือสถานการณ์มันบีบบังคับให้เราเปลี่ยนนะคะ คุณจะเลือกสิ่งไหนกันดีคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นยุคโควิดเนาะ หลายๆท่านอาจจะเจอสถานการณ์บีบให้เราเปลี่ยนฉะนั้นย้อนกลับมาดูค่ะ เราอาจจะเลือกข้อที่หนึ่งดีไหมว่าเราเริ่มตัดสินใจเปลี่ยนมันเองนะคะ เรามาเปลี่ยนแปลงตนเองก่อนวิกฤตกันดีไหม อย่าประมาทนะคะ จงทำในสิ่งที่ควรทำก่อนที่จะไม่มีโอกาสให้คุณทำเลยนะคะ ความเสี่ยงที่สุดอาจเกิดจากการทำอะไรเดิมๆและก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง นั่นคือความเสี่ยงค่ะ เวลามีจำกัดมันหมดหมดแล้วหมดเลย งั้นก็ทำให้มันสุดๆไปเลยสิคะ Don't be good be great นะคะ ลองทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นดูสิ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณสามารถเก่งได้อีกนะ ถ้าคุณเก่งอะไรก็จงโฟกัสการพัฒนาตัวเองให้เก่งสุดๆไปเลย คำถามเพื่อนๆก็ลองตอบกันออกมาดูนะคะว่าอันแรกนะคะคำถามก็คือว่าคุณเก่งมากในสิ่งไหน คุณเก่งมากในสิ่งไหน อันที่สองนะคะ อะไรที่คนทั่วไปเขาก็ทำได้เหมือนคุณเลย ฉะนั้นคุณสามารถส่งงานตัวนี้ให้เขาทำได้เลยค่ะ คุณจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นนะคะ สาม วางแผนพัฒนาแล้วก็สร้างวินัยให้เก่งขึ้น ดีเลิศขึ้นในสิ่งที่คุณโดดเด่นนะคะ ดีเลิศขึ้นในสิ่งที่คุณโดดเด่นค่ะ ทุกคนมีข้อด้อยนะคะ แต่แค่บางคนเขาใช้จุดเด่นสุดๆของเขา ลบจุดด้อยจนคนทั่วไปเขามองไม่เห็นนะสิคะ สภาพแวดล้อมของคุณเป็นแบบไหนกันนะ เมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดเราก็จะมีโอกาสมากที่สุดที่จะประสบความสำเร็จนะคะ จงพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะ มีไอเดียนะคะ อันดับแรกคือว่าจงออกแบบสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ เช่นหากคุณอยากหุ่นดีก็ลองเอาตัวผักผลไม้มายัดในตู้เย็นดูนะ ซึ่งก็เอาพวกที่มันเป็นพวกไขมันนมเนยเค้กต่างๆเนี่ยเอาออกไปนะคะ แล้วก็ลองจินตนาการถึงสิ่งแวดล้อมที่ตัวคุณต้องการที่จะเป็นดูนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงดีนะจริงๆในไอเดียเหล่านี้มันจะมีหนังสือที่เราเพิ่งรีวิวไปคือ Atomic Habit นะคะ เขาก็บอกเหมือนกันว่าเทคนิคนี้มันดีนะคะ ก็ลองไปใช้ดู สอง สำหรับคนที่วินัยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เขาบอกว่าจงสร้างระบบอัตโนมัติขึ้นมาเองเลยนะคะ การวางแผนการทำงานเป็นสิ่งสำคัญนะคะ คุณลองออกแบบวางแผนมาเป็นรายปีรายไตรมาสรายเดือนรายสัปดาห์ดูนะคะ แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของคุณคืออะไร คุณก็อย่าลืมว่าเป้าหมายคุณก็ต้องมีด้วยนะคะ เทคนิคการทำฐานให้แน่นคืออะไรคะฐานให้แน่นเขาบอกว่าก่อนที่คุณจะทำอะไรที่มันยากๆนะคะ คุณต้องทำเรื่องพื้นฐานให้ดีให้ได้ก่อนดีสุดๆให้ได้ก่อนนะคะ เช่นยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ถ้าคุณจะสร้างบ้านหลังหนึ่งเนาะบ้านสวยๆเนี่ยสิ่งแรกคือคุณก็ต้องทำเสาเข็มกับเริ่มก่ออิฐทีละบล็อกถูกไหมคะ ฉะนั้น คุณต้องเริ่มจากฐานทุกอย่างทำให้แน่นแน่นแน่นนะนับหนึ่งก่อนได้เลย เริ่มทำได้เลย ต่อไปเทคนิคความสำเร็จที่น่าสนใจหนึ่งคุณลองจินตนาการภาพความสำเร็จในหัวก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ จินตนาการถึงภาพความรู้สึกอารมณ์ณตอนที่คุณสำเร็จมันเป็นอย่างไรบ้างคะ อันนี้ก็คล้ายๆคำว่า The Secret หนังสือนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปหาต่อยอดดูเนาะสองหน้าจอผลลัพธ์นะคะ เอ่อ คุณลองจดจ่อกับกระบวนการ ซึ่งมันอาจจะเป็นการอะไรทำซ้ำๆทุกๆวันจนมันดีเลิศนะคะ ความหมายคือว่า กระบวนการมันสำคัญจริงๆนะคะ กระบวนการถ้าใครอยากจะต่อยอดก็อย่างที่บอกคือลองหาหนังสือเอ่อ Atomic Habit ดูนะคะ ซึ่งตัวนั้นก็อธิบายได้ดีเหมือนกันนะคะกระบวนการ ต่อมามุมมองของคุณฟิลิปคอลเลอร์หนังสือ Marketing การตลาด สี่จุดศูนย์ เขาบอกไว้ว่า อย่าถามว่าเราจะทำสิ่งใดได้อีก แต่ให้คุณถามว่าเราจะทำสิ่งใดเพื่อลูกค้าได้อีก ลูกค้าคุณเขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ อันนี้คุณตอบได้หรือยัง คุณคริส เตนเซนนะคะเขาบอกว่าการซื้อสินค้าการบริการ คนซื้อเพราะว่าเขาต้องการให้งานของเขาสำเร็จ แล้วคุณล่ะคุณสามารถช่วยหรือ support อะไร ลูกค้าคุณได้แล้วหรือยังคะ คุณต้องเข้าใจผู้บริโภคก่อนว่าเขาต้องการอะไร เทคนิคก็คือว่าอันดับแรกนะคะ ลูกค้าคุณเขาต้องการบรรลุงานอะไร คุณก็ไปช่วยเขาซะทำให้เขาบรรลุงานนะคะ อันที่สองคือคุณหรือสินค้าของคุณช่วยอะไรลูกค้าได้บ้าง มันตอบโจทย์ลูกค้าหรือเปล่า ยิ่งคุณช่วยทำให้งานเขาสำเร็จ คุณก็สำเร็จมากขึ้นนะคะ เช่นยกตัวอย่างยอดขายมีมากขึ้น เพราะว่าลูกค้าเขาชอบสินค้าคุณ เพราะสินค้าคุณมันตอบโจทย์ไหมคะ ต่อไปเป็นเทคนิคความสำเร็จนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะ ช่วงเวลาทองคำเนี่ยเขาบอกไว้ว่ามันเป็นช่วงเวลาเช้าก่อนเที่ยงมันจะมีสมาธิในการทำงานที่สำคัญ สมมุติว่าเราไม่เหมือน คุณรวิศเนาะ เราอาจจะมองว่าคุณล่ะมีช่วงเวลาไหนที่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณมีสมาธิมากที่สุด บางคนอาจจะเป็นช่วงก่อนนอน บางคนอาจจะเป็นช่วงเช้าตรู่ หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงแบบ เอ่อ ก่อนเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองหาช่วงเวลาทองคำดูนะ แล้วก็ลดการใช้มือถือเล่น พวกที่กินเวลาในแต่ละวันออกไปนะคะ บางคนเขาก็ มี ลิสต์การจำกัดการใช้งานมือถือเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันกินเวลาส่วนตัวของคุณไปพอสมควร แล้วก็การแบ่งงานที่ไม่สำคัญให้ทีมงานช่วยทำต่อ อย่างที่ตอนต้นเขาบอกไว้ว่าอะไรที่คุณทำได้คนอื่นทำได้ คุณก็โยนงานตัวนั้นให้คนอื่นไปทำเลย คุณจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นเนาะ แล้วก็การใส่ใจในรายละเอียดพฤติกรรมผู้บริโภคลูกค้าเราแล้วนำมา เติมเป็นการ service หรือการพัฒนาสินค้าของเราต่อนะคะทำยังไงก็ได้ให้ทุกอย่างมันลูกค้าโดนใจเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็เรามาดูรายรับรายจ่ายกำไรขาดทุนของแต่ละธุรกิจหรือแต่ละสาขาคุณดูแบบ real time เพื่อจะได้นำมาปรับกลยุทธ์เนี่ยกระตุ้นยอดขายได้ทันนะคะ ถ้าคุณรู้ว่ามันไม่ success หรือมันน่าจะขาดทุนไม่ได้กำไรเลย คุณก็อาจจะต้องตัดสินใจปิดมันไปเลยนะคะ ฉะนั้นตัวเลขก็สำคัญค่ะ หากธุรกิจของคุณเริ่มจากเล็กๆนะคะ ก็อาจจะเริ่ม ทำให้สินค้าเนี่ยของคุณเป็นลักษณะปากต่อปากนะคะ เพราะว่ามันจะไม่แพงมากในการที่คุณเอาเงินก้อนใหญ่ไปโฆษณานะคะ งบโฆษณาของเขาจะไม่สูง เพราะว่ามีคนช่วยโปรโมทให้ โดยเริ่มแรกเนี่ยอาจทำโปรโมชั่นพิเศษกับคนเฉพาะกลุ่มก่อนที่เขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ กลุ่มผู้มีอิทธิพล กลุ่มยูทูบเบอร์ กลุ่มผู้นำในธุรกิจเป็นต้นนะคะ เมื่อมันดีพวกเขาก็จะบอกต่อธุรกิจเป็นการกระจายสื่อได้เร็วมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันที่หากคุณอยากจะประหยัดเรื่องการโฆษณานะ ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ Ookbee เพื่อนๆเคยได้ยินไหม ก็คือเป็นบริษัทสตาร์ทอัพสตาร์ทอัพของเมืองไทยเองค่ะ ที่ Tencent เนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนระดมทุนกว่า หกร้อยแปดสิบ ล้านบาทในธุรกิจนี้นะคะ ผู้ก่อตั้งก็คือคุณหมูณัฐวุฒินะคะ มีเคล็ดลับ สี่ ข้อในการเสนอขาย คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมเขามีเทคนิคอะไร เขามีแนวความคิดอย่างไร บริษัทยักษ์ใหญ่จากจีนจึงมาร่วมลงทุนกับธุรกิจนี้ Ookbee น่าจะเป็นคล้ายๆกับแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการอ่านหนังสือไหมประมาณนี้เท่าที่เราคุ้นๆเนาะ อันแรกนะคะ เปิดตัวให้น่าสนใจก็คือดึงดูดความสนใจตั้งแต่ สี่สิบห้า วินาทีแรกนะเอ่อวินาทีแรกก็คือเป็นลักษณะ first impression นะคะ สอง คือการทำการบ้านอย่างหนัก คือคุณต้องทำการบ้านว่าคนที่ฟังเราคือใคร ตำแหน่งความสามารถความชอบแนวคิดเนี่ยคือเขาเป็นยังไงบ้าง สาม คุยกับคนที่มีอำนาจการตัดสินใจ อันนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีเนาะว่าเราจะ นำเสนออะไรให้ใครหรือขายสินค้าอะไรให้ใครต้องต้องไปเน้นกับคนที่เขาตัดสินใจได้ สี่ ทำให้สนุก อันนี้น่าสนใจนะ ทำให้สนุกก็เหมือนกับ งานคอนเสิร์ตเนาะ คนฟังเรากลับไปแล้วเขามีความสุขนะคะ จงพูดเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราอีกครั้งนะคะ จงพูดเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เขาต้องการฟังเรื่องอะไร และอะไรคือประโยชน์สำหรับเขา เพราะเขาจะอยากคุยกับคุณมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ ทำให้คนอยากคุยกับเรานะคะ ต่อมาหัวข้อในเรื่องการนำทีมนะคะ คุณจะนำทีมในเวลาที่คุณกลัวที่สุดได้อย่างไร เขาบอกไว้ว่าผู้นำจริงๆเขาก็กลัวเหมือนคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าในเมื่อคุณเป็นผู้นำแล้วอ่ะ คุณจะนำทีมในเวลาที่คุณกลัวได้อย่างไรนะคะ ผู้เขียนหนังสือคุณปีเตอร์เบิร์กแมนนะคะ How to Lead When You're Feeling Afraid นะคะ เขาบอกไว้ว่าถ้าคุณยังมีความ ถ้าคุณยังคงมีความกลัวอยู่ ก็ยากที่จะเกิดนวัตกรรมและการทดลองได้นะคะ จงทำให้ทีมของคุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ลองทำอะไรใหม่ๆกันดูนะคะ คิดเรื่องใหม่ๆ สร้างแรงบันดาลใจเพื่อเอ่อต่อสู้กับความกลัวแทนนะคะ อันนี้จริงๆมันมีหลายท่านเอ่ออาจารย์วิทยากรหลายคนในเมืองไทยเขาก็เคยแนะนำนะบอกไว้ว่าถ้าคุณเกิดความเครียดอะไรมากๆแล้วก็แล้วแต่บางคนก็ขับรถไปที่ทะเลเลยอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเออมันผ่อนคลายลงบ้างแต่ถามว่าเขากลัวไหมเขายังกลัวอยู่นะเพียงแต่ว่าทำให้มันผ่อนคลายอะไรเงี้ยจะได้มีไอเดียคิดเรื่องใหม่ๆมีหลายคนแนะนำมา ทีนี้ เทคนิคนะคะหนึ่งคือสร้างความกล้าหาญทางอารมณ์คุณเนลสันแมนเดลาบอกว่าความกล้าหาญไม่ใช่การที่คุณไม่กลัวอะไรเลยแต่เป็นคนที่เอาชนะความกลัวที่มีได้ก็คือความกลัวมันยังอยู่นะคะแต่คุณทำให้ความกลัวมันสงบลงประมาณนี้ และปัญหาที่แท้จริงคืออะไรกันล่ะ อันนี้คุณตอบได้ไหมก็คืออาจจะต้องมีสติว่า สิ่งที่ทำให้ให้เครียดหรือเรากลัวความจริงแล้วเรากลัวอะไรอันนี้ตอบด้วยแบบ ความจริงแล้วมันคืออะไรนะคะไม่ต้องอินกับมันในแค่มองไปว่าความกลัวของเราคืออะไรบางคนอาจจะไปนั่งสมาธิก็ได้เพื่อจะได้สงบแล้วได้รู้ว่าจริงๆแล้วเรากลัวอะไรกันแน่นะคะ ต่อไป ข้อที่สองเน้นที่กระบวนการ กระบวนการอีกแล้วอันนี้สำคัญนะเพราะว่ามีหลายเล่มบอกว่ากระบวนการเป็นสิ่งสำคัญคุณลองเปลี่ยนจากมุ่งแต่ผลลัพธ์มามุ่งที่กระบวนการดูเผชิญกับปัญหาที่แท้จริงดูแล้วก็เข้าไปแก้ไขมันซะ ความหมายคือกระบวนการมันคือสิ่งสำคัญนะคะ เช่นสมมติว่าคุณตั้งเป้าจะไปกรุงเทพไปเชียงใหม่เออ แต่กระบวนการที่คุณจะไปอ่ะคุณจะไป ด้วยวิธีไหนอะไรยังไงที่จะไปถึงเชียงใหม่ได้คุณจะเดินไปหรอภายใน เช่นเขาบอกไว้ว่าภายในหนึ่งวันคุณต้องไปถึงเชียงใหม่ให้ได้แต่กระบวนการคุณอาจจะเลือกไปเดินเดินเดินเท้าเปล่าหรอคุณจะถึงไหมหรือกระบวนการคุณลองทำเป็นแบบขับมอเตอร์ไซค์ไป เออคุณจะถึงไหมภายในหนึ่งวันหรือกระบวนการของคุณมันเป็นระบบอัตโนมัติเนาะอาจจะแบบว่าฉันจะขับรถยนต์ไปภายในหนึ่งวันคุณจะถึงไหมหรือกระบวนการคุณบอกไว้ว่าฉันเปลี่ยนมาเป็นนั่งเครื่องบินไป เนี้ยเรากลับมาดูว่ากระบวนการที่เราจะทำให้ถึงเป้าหมายนั้นมันคืออะไรกันบ้างเราก็ต้องมาดูกันนะคะซึ่งสำคัญนะอันนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันสามสื่อสารชัดเจนอะไรคือสิ่งที่ทีมควรรับรู้มากที่สุดคุณปีเตอร์เบิร์กแมนบอกไว้ว่าลองเปลี่ยนจากให้แต่กำลังใจเป็นสิ่งที่จับต้องได้ชัดเจนนะคะ คืออันดับแรกนะคะหนึ่งวิสัยทัศน์ ทีมของคุณจะไปที่ไหนกันนะคะสองคือ เอ่อความเชื่อใจกันและกันนะคือไปด้วยกันเชื่อว่าเราสบายมันไปได้เนาะอันที่สามคือทิศทางจุดประสงค์เส้นทางมันต้องชัดเจนนะคะ คำว่าชัดเจนมันคืออะไรอ่าเข้าใจง่ายกระชับวัดผลได้เข้าใจง่ายกระชับวัดผลได้สี่ข้อพิสูจน์เส้นทางนั้นจะต้องมีข้อพิสูจน์ให้ทีมเห็นว่ามันได้ผลจริงนะคะมันทำให้ทุกคนเชื่อตามกันเนี่ยและจะทำให้มันไปสำเร็จได้เร็วขึ้น ทีนี้ ย้อนกลับมาลูกค้าของคุณคือใครอันดับแรกนะคะกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายแบบกว้างๆก่อนเช่น เขาชอบทำอะไร เขาคาดหวังอะไร พฤติกรรม ไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบไหน ทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ คุณต้องรู้ว่าคนกลุ่มนั้นคือใคร ถามวิธีที่พวกเขาจะใช้แก้ปัญหาเรื่องนั้น แล้วเราก็เสนอทางออกซะ อันนี้สำคัญหลายๆคนพูดกันมากเลยนะคะ นักขายที่เก่งกาจเนี่ย คือเขารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร มีปัญหาอะไร แล้วเขาไปช่วยเสนอทางออกให้เขา นั่นแหละคน ที่มียอดขายที่ดีหรือแม้กระทั่งประสบความสำเร็จเนาะ อันที่สองเติมเต็มความต้องการของลูกค้ากลุ่มนั้น ลูกค้าแต่ละกลุ่มก็จะใช้กลยุทธ์คนละแบบเช่นกัน แต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกันนะคะ ก็เติมเต็มให้ถูกคนนะคะ อันที่สามคือสร้าง journey map นะคะ สร้างภาพที่ชัดเจนว่าคนกลุ่มนั้นเขาสามารถรับรู้ซื้อหรือใช้สินค้าใช้การบริการของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ มี touch point คือจุดตัดระหว่างเรากับลูกค้า ลองคิดดูกันว่ากลุ่มคนที่เราสร้างขึ้นมาที่คาดว่าจะเป็นลูกค้าของเราเนี่ย เขามาเจอกับแบรนด์เราได้อย่างไรนะคะ ก็คือการสร้าง journey map อารมณ์คล้ายๆแบบจินตนาการอะว่าแบบ เออลูกค้าเราเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้าง เขาน่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เพื่อที่จะได้ เออ เขาเรียกนะ เพื่อจะได้เสนอสินค้าเนี่ยไปถูกคนกลุ่มนั้นเราต้องจินตนาการได้ว่าเขาน่าจะเป็นใครไม่เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ลองจินตนาการใช่ไหมเราขายคนทุกคนมันเป็นไปได้ยากไหมที่จะแบบ ลูกค้าจะมาหาเรา เพราะเราไม่ได้มีเงินโฆษณาเยอะขนาดนั้นเนาะเราก็อาจจะทำสร้าง journey แบบว่า ลูกค้าของเราจะเป็นอารมณ์แบบไหนนะคะ แล้วก็อันที่สี่คือการสร้างเอ่อ empathy map ก็คือการจำลองสถานการณ์ว่าลูกค้าคนนั้นต้องเจออะไรมาบ้าง เพื่อให้เราสามารถสร้างสินค้าการบริการที่ดีที่ตอบโจทย์ดวงใจลูกค้าได้ องค์กรของคุณต้องมีความโปร่งใสด้วยนะคะ แล้วก็รู้จักให้เกียรติคนรอบข้างทุกระดับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแนวแนวความคิดของคุณรวิศนะคะ ว่าก็ ให้เกียรติคนรอบข้างอะไรเงี้ยค่ะเนาะ สำหรับวันนี้จบแล้วรีวิวโดย inthaiblog วันนี้สิ่งที่ได้จากหนังสือ The Disruptor นะคะ ก็คือได้รับแนวความคิดของคุณรวิศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคการทำงาน จริงๆแล้วหนังสือเป็นหนังสือที่อ่านง่ายดีนะ แล้วก็ในบางแนวคิดของคุณรวิศเนี่ยที่เขียนออกมา เราว่ามันก็คล้ายๆกับคนสำเร็จระดับโลกหรือแม้กระทั่งหนังสือที่ขายดีระดับโลกเหมือนกันนะ เขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ทีนี้ใครมีคุณรวิศเป็นไอดอลเราก็แนะนำลองหาหาซื้อหนังสือเล่มนี้อ่านดูนะ เพราะว่ามันทำให้เราซึมซับได้ดียิ่งขึ้นนะคะ บางคนก็เอาไอดอลเรามาเป็น copy and development พัฒนาตัวเองต่อไปต่อยอดอะไรเงี้ยแนวความคิดเขาแกะออกมาอะไรเงี้ยก็ลองดูนะคะ ลองไปหาซื้ออ่านกันได้สำหรับวันนี้ inthaiblog ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube และ Facebook inthaiblog กันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ